อาซาร่าจ๋า กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ทัวร์มาลงบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ซาร่าอยากจะ กราบขอโทษ โรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะที่มีผลกระทบกับเรื่องราวในวันนี้ ซาร่าอยากจะกราบขอโทษ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกๆท่าน ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ของซาร่า แล้วซาร่าก็อยากจะกราบขอโทษ
ขอเสียงดัง
ซาร่าเคยขอโทษเรื่องนี้ไปแล้วแต่วันนี้ซาร่าก็อยากจะขอโทษอีกนะคะ กับพี่ๆพนักงานออฟฟิศ ที่ซาร่า ทำให้มีผลกระทบกับเรื่องนี้อีกเช่นกัน
อีก คำถามหนึ่งที่หลาย ๆ คนสงสัยเรื่องครอบครัวใหม่ ซาร่ามีลูก เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะซาร่ามีลูกสาว อยากจะบอก ตรงนี้หรือชี้แจงตรงนี้ยังไงไหมคะ
จริงๆแล้วซาร่าไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดเรื่องนี้เลยค่ะซาร่าเปิดเผยกับคนรอบข้าง ครอบครัว ซาร่าฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลปกติคลอดลูกปกติเดินไปไหนมาไหนกับ ท้องป่องปกติ แต่หลังจากที่ซาร่าได้หมายศาลเนี่ย ด้วยความที่ความรู้สึกที่เราจะถูกพรากลูกไปอยู่ตลอดเวลา เราไม่รู้กฎหมายเราไม่รู้อะไรเลยเราแค่คิดว่าการที่เรามีลูกอีกคนนึงเนี่ย จะมีผลกระทบไหม จะทำให้ เราจะต้อง แยกจากลูกหรือเปล่า ตอนนั้นซาร่าก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะแบบเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนเราไม่พร้อมที่จะออกมาชี้แจง
ตอนนี้ก็คือยืนยันว่าได้ลูกสาว
ค่ะได้ลูกสาวค่ะ
น้องอะไรคะเอมิลี่
รูปมันมืดรูปมันมืดเป็นรูปก่อนเป็นรูปก่อนเป็นรูปเอารูปที่พี่แม็ก
พี่
เอารูปพี่แม็ก สว่างกว่า
อ่า
บังหน้าซาร่า
เอามากันซาร่า
ชื่ออะไรคะลูกชื่ออะไรคะน้องเอมิลี่
น้องเอมิลี่ค่ะ
ตอนนี้คืออยู่ที่ภูเก็ตถูกไหมฮะ
กี่
ค่ะ
ตอนนี้น้องกี่เดือนแล้วคะ
2 เดือนค่ะ
2 เดือน
ซาร่าและอีกหนึ่งประโยคที่ไมค์เขาพูดว่ากับการที่เขาต้องไปเรียกร้องสิทธิ์เพราะเขาไม่อยากเป็นพ่อในระบบเติมเงินตลอดไปเขาอยากมีอำนาจในการตัดสินใจพอเราได้ฟังประโยคนี้ มันมีความรู้สึกขัดแย้งหรือว่ายังไงบ้าง
ที่ผ่านมาเราตัดสินใจร่วมกันตลอดนะคะไม่ใช่ว่าไมค์ไม่มีสิทธิ์
ตอนนี้ทุกคนมองว่าเราสองคนตัวเงินเป็นหลัก
เรา
ถ้าเงินเพิ่มขึ้น
ติดเรื่องเงินอะไร
ก็จะ
เอาแบบนี้
อย่างเงี้ย
อนุมัติ
พี่ณวันนั้นที่ทุกคนเข้าใจว่า ไมค์จ่ายซาร่าแค่30,000กับทุกๆอย่าง ไมค์โดนด่าว่า เป็นพ่อที่ไม่ดีแต่ณวันนี้ตัวเลขมันเปลี่ยนแล้วพี่ มันกลายเป็นว่า10 ล้านเลย ซาร่ากลายเป็นแม่ที่ไม่ดีเฉยคุณค่าของความเป็นพ่อเป็นแม่ของซาร่าและไมค์มันอยู่ที่จำนวนเงินเหรอคะ มันไม่ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ซาร่าถามกลับสังคม
ใช่
ขอโทษนะคะซาร่า น้ คุณพ่อ
เรายังคบกันปกติค่ะไม่ได้มีการเลิกลาตามที่ข่าวลือออกไป
แปลว่าคือตอนนี้คือซาร่าก็ คุณพ่อมี
ก็ยังคงสถานะ
ใช่ค่ะ
ภรรยาสามีภรรยากัน
เราเป็นครอบครัวกันค่ะ
ขอโทษนะคะคุณทนาย มันมีผลต่อคดีไหมอะกับการที่ซาร่า
ถ้าอีกฝั่งหนึ่งจะแย้งมา
มา ถ้ามีครอบครัวใหม่นะครับไม่ได้มีผลต่อการใช้อำนาจปกครองเลยครับเพราะว่า น้องแม็กซ์เวลล์ก็เป็นสายเลือดของ ซาร่า เป็นลูกที่อยู่กับแม่น้อง อีกคนหนึ่งก็เป็นลูก ของ ซาร่าไม่มีคนใดคนหนึ่งที่มาจากลูกติดสามีมา ซึ่งไม่เกี่ยวเลยครับการใช้อำนาจปกครองเนี่ยมันอยู่ที่แม่กับลูกที่เขาจะ เขาเรียกที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแล้วก็ให้พ่อเขาเนี่ยพ่อเขาไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์นะครับพ่อเขาก็มีสิทธิ์พ่อก็เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายก็มีสิทธิ์ติดตามดูแลเพียงแต่การกำหนดถิ่นที่อยู่การกำหนดอะไรต่างเนี่ยเขาต้องมาหารือกับแม่แล้วแม่เป็นคนตัดสินใจ
แต่การที่น้องซาร่ามีครอบครัวใหม่ไหมเขาจะโต้แย้งว่าเขาจะขอสิทธิ์ลูกมาอยู่กับเขาได้ไหม
อย่างเดี๋ยวพอไม่มีครอบครัวใหม่ก็เดี๋ยวซาร่าก็บอกกันก็เอามาเดี๋ยวอาจารย์ประมาณมาเลี้ยงคนเดียวเดือดนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะมีครอบครัวใหม่แล้วก็จะไปกระทบกระเทือนอำนาจการปกครองไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ตอนนี้คือคุณพ่อน้องนี่อยู่ประเทศไทยป่ะคะ
แล้วต่างคนต่างก็จะมีครอบครัว
คุณพ่อน้องเขาทำงานเซ็นสัญญาทุกประเทศ3 เดือนเหมือนที่ไมค์ทำเหมือนกันนะคะ
อ่า
เขาไปที่จีนช่วงมกราแล้วติดโควิดเขาเลยกลับมาไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้คืออยู่ที่จีนหรือ
ค่ะแต่คือเขารับรู้
ใช่ค่ะอยู่ที่จีน
ใช่
คือหมายถึงว่าเขาก็รับรู้ว่าเราคลอดลูกแล้ว
จีนเนาะ
รู้ค่ะรู้ปกติเลยค่ะ
ใช่คนที่มีในข่าวออกมาหรือเปล่าคะในแบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในแบบรัสเซีย
คนยูเครนค่ะ
ค่ะ
วันนี้ซาร่าได้เปิดเผยความรู้สึกรวมไปถึงเรื่องของลูกแล้ว รู้สึกยังไงบ้างสบายใจขึ้นไหมครับได้บอกกับสังคมแล้ว
สบายใจค่ะเพราะที่ผ่านมาเราก็ สับสนกดดันอะไรหลายอย่าง ไม่แน่ใจว่าควรจะออกมาพูด ตอนไหนเมื่อไหร่ วันนี้ก็รู้สึก อย่างน้อยเราได้ออกมาปกป้อง ครอบครัวเรา
อืม
แล้วก็ได้ออกมาชี้แจงถึงข้อเท็จจริง
ซาร่าแล้วหลังจากนี้คือในการเรียกร้องหมายถึงการดูแลแม็กซ์เวลเนี่ยเราจะเรียกร้องอะไรจากทางไมค์บ้างเช่นค่าเลี้ยงดูต่างๆในแต่ละเดือนมันมีอะไรเพิ่มเติมไหม
เดี๋ยว
เราไม่ได้
ที่เราคิดไว้อะครับที่จะไกล่เกลี่ยหลังบ้านนะครับอาทิเช่นแม่เป็นคนตัดสินใจคนเดียวค่าเลี้ยงดูชี้ชัดไปเลยว่าอะไรยังไงไหมเจอลูกได้กี่วันอะไรเงี้ย
คือเอาแบบนี้พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านเลยก็คือ
อ่าใช่ใช่
แล้วแต่ความเมตตากรุณาของไม้ที่มีต่อลูกคือณวันนี้ซาร่าไม่ต้องการอะไรแล้วซาร่าแค่อยากให้แม็กซ์เวลล์มีพ่อและมีแม่ ส่วนเรื่องตัวจำนวนเงินเนี่ย ถ้าคุณพ่อเขาอยากจะมอบให้ลูกเท่าไหร่ อันนั้นมันเป็นเรื่องของไมค์กับแม็กซ์เวลล์หลังจากนี้ซาร่าไม่ขอ พูดถึง ตัวจำนวนเงินอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะซาร่ามองว่าหลังจากเนี้ย ซาร่าอยากจะขอโอกาส ทุกๆคนให้ซาร่าได้ทำหน้าที่แม่ ซาร่าอยากจะขอโอกาสให้ทุกคน ได้เข้าใจซาร่าบ้าง
ซาร่าอย่าง
ซาร่าถ้าเกิดว่าไมค์เขาหยุดจ่ายซาร่ายังให้สิทธิ์เขาในการเจอลูกอยู่ไหมฮะ
คือที่ผ่านมา ค่าใช้จ่ายมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดแล้วค่ะ แล้วแต่ สภาวะการเงินของไมค์ เขาก็ยังได้เจอลูกตลอดนะคะ
แต่ถ้าเกิด ถ้า
มันไม่ได้มีเหตุใดๆ คือต่อให้วันนี้ คุณไมค์เขาหยุดที่จะ support ลูกแล้ว เขาก็ยังได้เจอลูกค่ะ
ซาร่าแบบตลอดระยะ6 ปีที่เนี่ยผ่านมาความสัมพันธ์เรากับไมค์มันดีมาตลอดหรือว่ามันมีปัญหามาตลอดหรือมันลุ่มๆดอนๆยังไงบ้าง
เรา ได้พยายาม กันแล้วหลายครั้งที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกัน แต่สุดท้ายแล้วมันไปกันไม่รอด
พยายามคือกลับมาคบกันเหรอหรือว่ายังไง
ค่ะ ทุกครั้งที่ ซาร่าไปมีใครใหม่ เขาจะพูดอยู่เสมอว่า ไม่มีได้ไหม เราเป็นครอบครัวกันได้ไหม เราเป็นพ่อแม่ลูกกันได้ไหม ยังมีเขาแล้วก็มีแม็กซ์ ที่รักซาร่า แล้วทุกครั้งซาร่าก็ ยอม ที่จะ ตัดความสัมพันธ์กับคนที่ซาร่าคบอยู่ เพราะซาร่าก็แค่คิดว่านี่อาจจะเป็นความสุขของแม็กซ์เวลล์ เราอาจจะกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ก็ได้เพื่อแม็กซ์เวลล์ แต่ทุกครั้งที่กลับมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ซาร่ายอมที่จะอยู่แบบ ไม่เปิดเผย ยอมที่จะอยู่แบบเงียบๆมาโดยตลอด เพื่อแม็กซ์เวลล์ จนเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายก่อนที่ซาร่าจะไปมีครอบครัวใหม่ ซาร่ารู้สึกว่า มันพอแล้วแหละ มันพอแล้ว ซาร่าคิดว่า ซาร่ากับไมค์รู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้ว วันนี้เรามีลูกด้วยกันแล้ว การที่เรากลับกัน คบหากันอีกครั้งหนึ่ง มันน่าจะตอบได้แล้วว่า นี่มันใช่หรือเปล่า
ซาร่าบอกแบบนี้ก็แสดงว่า
แต่ที่ผ่าน มาคนก็สงสัยในวิถีการใช้ชีวิตของซาร่าแล้วการเลี้ยงดูความเป็นแม่อย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับผมทั้งการใช้ชีวิตทั้งมีภาพที่เราถามมาอะไรอย่างเงี้ย สังคมจับผิดตรงนี้เราจะตอบ
ใช้ชีวิต
หมายถึงว่าใช้ชีวิต
ไลฟ์สไตล์ของซาร่า
มีภาพหลุดที่เราไปปาร์ตี้ไปอยู่กับแฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าการเลี้ยงดูลูกอาจจะแบบว่าคนจับผิด
หรือว่าเห็นตัวลูกมาไลฟ์ขายของนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยที่คุณมองว่า
คือภาพที่หลุดออกไปเป็นภาพที่เป็นแฟนปัจจุบันของซาร่า มันก็เป็นปกติของการที่พอลูกเข้านอนแล้วอยู่กับพี่เลี้ยง เราก็ออกไปดินเนอร์ออกไปเดทกันกับแฟนเราปัจจุบัน มันก็เป็นเรื่องปกติของทุกๆครอบครัวที่พ่อกับแม่เบรกเวลาช่วงหนึ่งแล้วก็ออกไปเดทกัน
ซาร่าพี่ถามตรงๆนะ เป็นเพราะหนูมีแฟนใหม่ ไหมเลยไม่อยากจ่าย จริงไหม หรืออยากจ่ายลดลง
คือถ้า มันเป็นแบบอย่างที่พี่คิดแบบนั้น เขาก็ตัด ค่าใช้จ่ายตรงที่เงินผ่านซาร่ามันแค่30,000นะคะ เขาตัดตรงนั้นออกไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าเรื่องโรงเรียนลูก เรื่องอะไรต่างๆที่เขาให้ลูก มันก็ยังเป็นของแม็กซ์เวลล์มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับซาร่าค่ะ
ก็ลดทุกอย่าง
งั้นแสดงว่าเรื่องค่าคนขับรถค่าพี่เลี้ยงเขาไม่ได้จ่ายผ่านซาร่าเหรอ
เป็น เราก็ส่งต่อให้คนขับรถแล้วก็พี่เลี้ยงอะค่ะ
งั้นคือก็เงินมาที่ซาร่าก่อนแล้วซาร่าก็จ่ายต่อ
ใช่ค่ะ
อะไรอีกหนึ่งอันในคลิปที่ตอนนั้นไลฟ์แล้วที่แม็กเวลพูดว่า เพราะมาไอ้ daddy จะเตะออกจากคอนโด
เตะออกจากคอนโด
เราตกใจมากกับคำนั้นยังไงบ้างครับ
เราก็ถามลูกอะค่ะว่าไปเอาคำนั้นมาจากไหน ทำไมแม็กซ์เวลล์ถึงพูดแบบนี้ครับ เขาก็บอกเราสั้นๆว่าแม็กซ์เวลล์เอามาจากเพื่อน เราก็ไม่อยากจะไปจี้หรือไปถามอะไรเขาอีก เพราะว่าเขารับรู้มาตลอดว่าเขาจะต้องย้ายโรงเรียนนะ ต้องย้ายคอนโดนะ
ซาร่ายืนยันว่าซาร่าไม่ได้ push อะไรใหม่ๆเข้าไปในหัวของลูก
นี่มันชีวิตจริงอะค่ะ มันไม่ใช่เกม ลูกไม่ใช่เครื่องมือ เพราะคนที่ ซาร่าก็เจ็บ ไมค์ก็เจ็บ เราทั้งคู่ต่างคนต่างเจ็บ แล้วคนที่บอบช้ำที่สุดก็คือแม็กซ์เวลล์ เขาเป็นเด็กเขาไม่ควรที่จะต้องมาเจออะไรแบบนี้ ซาร่าไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปบอกลูกให้ลูกพูดยังไง มันไม่มีความจำเป็นเลย เพราะสุดท้ายแล้ว ซาร่าจะพยายามประคองความสัมพันธ์มาทำไมถึง6 ปี เพื่อที่จะให้วันนี้ทุกอย่างพัง พังแล้วซาร่าได้อะไร ซาร่าไม่ได้อะไรเลยอะนอกจากลูก เขาซาร่าคือเราทั้ง3คนคือเราจะต้องเจ็บปวดกับเรื่องวันนี้
แปลว่าคือซาร่ายืนยันว่าตัวซาร่าหรือสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างอะไรเงี้ยไม่ได้มี การสร้างความเกลียดชังในตัวพ่อให้กับซาร่า
คือถ้าซาร่าจะต้องโกรธเขาจริงๆ ซาร่าต้องโกรธตั้งแต่ที่ซาร่าท้องแม็กซ์เวลล์แล้ว ซาร่าจะต้องตัดเขาไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว แต่ซาร่าเลือก ที่จะให้เขาเข้ามาในชีวิตลูก ซาร่าเลือกที่จะให้แม็กซ์เวลล์รู้ว่าใครคือพ่อของเขา ณ วันนั้นที่ซาร่าตัดสินใจไปแล้ว มันคือการตัดสินใจที่เรา มันไม่มีอะไรมากพี่ แค่เราอยากให้ลูกเรามีพ่อ แล้ววันนี้อยู่ดีเราจะต้องไปใส่ลูกว่าแบบเกลียดพ่อนะ ไม่รักพ่อนะ เพื่ออะไรอ่ะ 6 ปีที่ผ่านมามันเพื่ออะไร
ทุกวันนี้แม็กเวลเขาถามถึงไมค์บ้างไหมฮะซาร่า
ถามค่ะเมื่อวันก่อนเราให้ลูกโทรไปหาเขา เขาไม่รับ เราก็พิมพ์ไปบอกว่าเออลูกอยากให้โทรหาลูกคิดถึงนะลูกอยากเจอ แล้วลูกก็บอกคือแม็กซ์เวลก็บอกซาร่าว่าพิมพ์ไปหา daddy ได้ไหมว่าแม็กซ์รัก daddy นะเราก็พิมพ์ไปหาเขา
แล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าแม็กซ์เวลยัง มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อเขาไหมอะ
ยังไงเขาก็รักไมค์ค่ะรักไมค์มากๆแต่มันอาจจะมีบางช่วงที่เขา รู้สึกโกรธรู้สึกงอนมันเหมือนที่ ปกติซาร่าเองอ่ะเขาอาจจะอยากไปเล่นอันนั้นอันนี้แล้วเราห้ามเขาไม่ให้หรือไปปรับเปลี่ยนอะไรของเขามันเป็นปกติอยู่แล้วที่เด็กจะมีการแบบทำไมต้องทำแบบนี้กับแม็กอะมันคือความงอนความโกรธแต่ลึกๆแล้วยังไงเขาก็ยังรักพ่อยังรักซาร่าอยู่เหมือนเดิม
ขออนุญาตอีกสองคำถามนะคะ
ได้ครับขออนุญาตซาร่านะครับขออนุญาตถามถึงครอบครัวใหม่เห็นว่าจะมีข่าวดีจริงหรือเปล่าครับเรื่องแต่งงาน อะไรแบบนี้
เรา plan กันไว้ตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาปีนี้
ใช่ค่ะที่ผ่านมาแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดที่ติดทำให้ทุกอย่างมันเลื่อนไปเขาน่าจะกลับมาได้ประมาณปีหน้าค่ะ
ก็วางแผนวางกำหนดช่วงงานแต่งอะไรไว้หรือยัง
รอให้เขากลับมาเพราะว่าเราไม่รู้สถานการณ์บ้านเมืองอะค่ะว่าจริงๆแล้วประเทศจะเปิดจะเข้าออกได้เมื่อไหร่แล้วก็สัญญา contract ที่เขาติดด้วยกับทางที่จีนเลยนะคะ
ลูกสาวน่ารักยังไงฮะเลี้ยงยากไหมฮะหรือว่ายังไง
น้องเลี้ยงง่ายค่ะ
เลี้ยงง่ายแล้วเรา
ซาร่ามีนัดไกล่เกลี่ยกันอีกเมื่อไหร่ครับ มีนัดไกล่เกลี่ยกันอีกเมื่อไหร่หรือว่าวันนี้สอบทีเดียวที่ขึ้นศาลเลยครับ
หรือว่าจะหลังบ้านก่อนที่จะขึ้นศาลครับ
อาจจะนัดก่อนครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกับทนายเจมส์
อ๋อ
ถ้าเกิดคุยกันรู้เรื่องว่าจะเป็นลง
แต่ก่อนหน้านี้ที่ไกล่เกลี่ยไม่ลงตัวมันติดเรื่องอะไรอะครับ
เดี๋ยวเรียกว่า แถลงข่าวเสร็จก็จะติดต่อกับทนายเจมส์นัดหมายดูซิว่ายังไง
แสดงทนายคิดว่ามันจะจบลง
แต่ก่อนหน้านี้ที่ติดต่อไม่ลงตัวเพราะเรื่องอะไรครับ
ไม่ได้ติดต่อค่ะยังไม่ได้ติดต่อ
ทนายเจบอกว่าไกล่เกลี่ยกันแล้วไปรอบนึงแล้ว
ยังค่ะยังค่ะ
ยังครับ
ยังค่ะ
เนี่ยแถลงข่าวที่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะติดต่อแล้ว
คือถ้าสมมติถ้าซาร่าแต่งงานมีโอกาสที่ย้าย
กลับกลับ
ครอบครัวไป
คือด้วยพ่อของน้องอะค่ะน้องเอมิลี่นะคะเขาอยู่ไม่เป็นที่อะค่ะเขาทำงานสัญญาสามเหมือนที่ไม้เป็นนะคะสามเดือน3 เดือนย้ายไปที่เราไม่สามารถไปวิ่งตามเขาได้ทุกประเทศคือเราก็มีการเจรจากันเขาก็ถามว่าจะเอายังไงเพราะเขาก็อยากให้เขาอยากอยู่ใกล้ชิดลูกค่ะเขาอยากได้แบบเห็นพัฒนาการเนี้ยแต่เราก็แบบเออเราขออยู่ที่ประเทศไทยละกันแล้วก็รอให้เขาเพราะเราก็บอกว่าเนี่ย แม็กซ์เวลล์เขาก็ happy กับพ่อเขานะขนาดพ่อเขาไม่ได้มาอยู่ด้วยเนี่ยแล้ว you อะแค่ไปทำงานไปอะไรแบบลูกจะเข้าใจเหมือนที่แม็กซ์เวลล์เข้าใจเราก็อธิบายให้เขาฟังว่าอันเนี้ยไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร
ทุกวันนี้ซาร่าเหนื่อยไหมครับกับคุณแม่ลูกสองที่ต้องคนหนึ่งก็ต้องไปนมอีกคนหนึ่งพาไปโรงเรียนเราเหนื่อยไหมเราต้องใช้ชีวิตยังไง
ไหวไหมครับ
โอ้
มันเป็นสิ่งที่ซาร่าอยากมีมาตลอดถ้าติดตามมาตลอดระยะ6
ลูก
ปีซาร่าอยากมีน้องแม็กซ์เวลล์ก็อยากมีน้องคือวันนี้ คือถ้าวันนี้มันไม่มีข่าวแบบเนี้ยพี่มันไม่มีการฟ้องร้องต่อศาลคือเราก็ใช้ชีวิตกับปกติกับลูกเราทั้งสองกับครอบครัวใหม่แต่ณวันนี้ที่ซาร่ารู้สึก มัน ต้องอดทนต้องเหนื่อยมันเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างที่คนข้างนอกเขาไม่เข้าใจมันมีเรื่อง หลายๆอย่างในครอบครัวเราที่เราไม่สามารถออกมาชี้แจงหรือพูดได้ทั้งหมดเพราะสุดท้ายแล้ว มันจะไปกระทบลูกอะค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรามั่นใจว่าเราพูดได้พูดทุกสิ่งที่เราอยากพูดแล้ว
เท่าที่พูดได้อะค่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่กลัวมีหัวข้ออีกเดี๋ยวพรุ่งนี้
อยากจะ อยากจะขอกำลังใจอะไรจากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือคุณแม่คุณผู้หญิงที่ก่อนหน้านี้เขาเคยมองเราเป็นไอดอลเนาะเขาอาจจะเข้าใจเราผิด กับเหตุการณ์นี้ซึ่งในครอบครัวเราก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถเล่าได้ทั้งหมดอะจ้ะ ซาร่าปิดท้ายนะจ๊ะ
ซาร่าก็อยากจะขอโทษแล้วกันค่ะที่ทำให้คำนิยามของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยกระทบ กับหลายๆท่านหลังจากนี้ซาร่าก็ขอโอกาส ได้ทำหน้าที่แม่ค่ะอย่างเต็มที่ค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณพี่